ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าจิตตสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องสัตว์โลกถูกจิตนำไป ข้อความในพระสูตรมีว่าเทวดาทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า โลกถูกอะไรนำไปถูกอะไรผลักสายไป อะไรเล่าเป็นธรรมอย่างหนึ่งที่โลกทั้งหมดตกอยู่ในอำนาจพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โลกถูกจิตนำไปถูกจิตผลักสายไป จิตเป็นธรรมอย่างหนึ่งที่โลกทั้งหมดตกอยู่ในอำนาจข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายตคาตวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าหน้าที่หกสิบสองอาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและการประพฤติปฏิบัติสืบต่อไป อาตมาภาพขออำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร